เอาไปหมักแล้ว
หมัก
หมักก็คือการเอาเข้าไปทิ้งไว้นิ่งๆในภาชนะอย่างหนึ่ง เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาทางเคมี เหมือนของเน่าอ่ะ หมักก็คือเอาเอาของไปวางไว้ให้มันเน่าเออให้มันเน่าพอมันเน่ามันมีปฏิกิริยาทางเคมี อะไรบางอย่างหายไป เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์เกิดขึ้นจุลินทรีย์มันก็กิน สิ่งที่มันกินคือน้ำตาล เออเพราะฉะนั้นมันจะทำให้บางส่วนได้หายไป
วิธีการเดียวกันกับกาแฟเม็ดกาแฟ
ใช่ใช่วิธีการคล้ายคล้ายกับกาแฟเออ หมัก
หมักใช่หมัก
พอหมักแล้วมันจะได้
เดือนหนึ่งมั้ง
เม็ด
คิดว่า
แห้งๆอย่างนี้ออกมาแต่ตอนตอนหมักเสร็จแล้วเนี่ยมันยังไม่แห้งก็ต้องเอาไปตากให้มันแห้งแล้วมันก็จะได้อย่างนี้มา
อ่า
ไอ้นี่
การหมักนี่ทำไงคะ
วางทิ้งไว้เฉยๆใน
ไม่ต้องใช้
ในอะไรที่มันปิด
อ๋อต้องปิดฝาด้วย
ปิดฝาเออ
ไม่โดนอากาศ
ไม่ให้โดนอากาศให้โดนน้อยๆครับ หมักคืออะไรคือ มันจะเกิดจุลินทรีย์กินตัวมันเอง สิ่งที่มันกินก็คือ ผลของมันนะ เรานึกถึงกระท้อนเม็ดกระท้อนถ้าเราวางอยู่เฉยๆอะ แห้ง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 ไปแล้วก็เนื้อกระท้อนมันก็จะค่อยๆหายไป
หมักนานไหมคะ
นั่น หมักเนี่ยประมาณเจ็ดวัน
อ่า
อย่างมากเจ็ดวันแต่ว่า หมักเสร็จไม่เสร็จเนี่ยเขาจะอยู่ที่อุณหภูมิมัน
เขาวัด
เออเขาจะต้อง เอาอุณหภูมิเข้าไปปรับแล้วก็วัด
อ่า
เออ เมื่ออุณหภูมิมันร้อนได้ได้ถึงที่แล้วเนี่ย ก็จะเอาเอามันออกมาแล้วก็เอาไปตาก แต่วิธีดูก็คือไอ้เนื้อมันจะหายหมดเลยเหลือแต่เม็ด อ่าครับ
แสดงว่าการหมักอ่ะเป็นเพียงแค่วิธีการหนึ่งที่ กำจัดหรือลอกเอาไอ้เนื้อที่มันติดเมล็ดออกเพราะว่าจริงๆแล้วว่าสิ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
เราไม่ได้ต้องการมัน
ที่เราอยากได้คือเมล็ดแต่ด้วยความที่มันติดมันปุยมันยุ่ยมันนุ่ม
อ่า
อ่ะใช่
ก็ไม่รู้จะขัดอะไรยังไงเพราะฉะนั้นวิธีการหมักเป็นวิธีการที่เอาส่วนที่เราไม่ได้อยากใช้ออกได้ง่ายที่สุด
ใช่แต่นี่นี่คือสิ่งที่ตาเห็นแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในในเม็ดมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า มันก็จะมีรสชาติด้วยเหรอ
ใช่มันจะทำให้เกิดรสชาติภายในเม็ดด้วย
อืม
มีแบบนี้ไหมพี่คือเราเอาเม็ดมันออกมาใช่ไหมแล้วเราตากแห้งให้มันแห้งจนแบบติดเนื้อติดเม็ดมันคือไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเออเพราะว่ามันจะทำให้เกิดรสชาติ
อืม
การหมักเนี่ยทำให้เกิดรสชาติรสชาติเนี่ยต้องรสชาติที่อุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยถ้าถ้าเกินไปมันก็อาจจะมีรสเน่ามีความเน่าเสียของมัน
อืม
หมักเสร็จเนี่ยมันยังไม่ทันเน่าไม่ทันเสียเออเอาไปตากแห้งมันก็เลยได้เม็ดแบบนี้ออกมา เม็ดแบบนี้เราจะเอามาคั่ว ให้มันสุก
คั่วมันแห้ง
อ่า ตอนนี้สมมุติว่ามันสุกแล้วอ่ะเราจะยกมันออก
เหมือนแอลมอนด์
เออ
ใช่เหมือนแอลมอนด์
รสมันจะเหมือนแอลมอนด์ใช่
อันนี้เปลือกมันไม่ได้ทำชา
ที่ตอนเช้าไอ้ปั้นบอกให้นักกิน
จริงเหรอ แต่ก็กินได้แต่มันก็ไม่อร่อย
เสร็จแล้ว เชิญทางนี้
ค่ะ
ไปที่โต๊ะ เอาเนื้อไว้ทางหนึ่งเอาเปลือกไว้ทางหนึ่ง อันนี้คือเปลือกเนื้อเนื้อไว้ตรงนี้ก็ได้
แล้วอันนี้เป็นเงาเงากับตรงนี้ต่างกันเลยคะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่
ไม่รู้เราเข้าปากมัน
มัน
เป็นไง
มันมันคั่วนานแล้วกับคั่วเพิ่งคั่ว
อ๋ออันนี้คือเพิ่งคั่วเหรอคะแล้วอันนี้คือแกะแกะแล้ว
ใช่ใช่ อันนี้เอาเปลือกไว้ที่นี่เอาเนื้อมาไว้ที่นี่
อ๋อคั่วเราต้องแกะ
มันไม่นะ
แล้วอันนี้คือเรียก cocoa nib ใช่ไหมคะ
อ่าเนื้อมันคือ cocoa nib
คืออันนี้
แล้วก็มา
เราเอาเข้าปากได้เลย
เออ
ผม
เราเอาเปลือกมาไว้ที่นะ
มันมีประโยชน์
เปลือกมาไว้ด้านเดียวกัน
แล้วเปลือกมันใช้อะไรต่อได้วะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทำอะไรได้แน่
ทำสครับขัดผิว
แต่ตอนนี้คือมือเราเลย
มันน่าจะไปบดละเอียดทำเป็นชาได้
ไม่ออกจริงๆ
โกโก้
ไม่ออกต้องมันต้องรอมันแล้วนะคะ
ใช่ มันเหมือนกาว
เอาเนื้อไว้ที่นี่
ต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ใช้อะไร
ว้ายหนูพี่เละหมดเลยไม่ได้ค่ะ
อ่าเปลือกออกเปลือกออก
ต้อง เบา
ชามันต้องเบาขนาดนั้นเลยอะ
เดี๋ยวนะคะ แล้ว
มันต้องถนอมถนอมมันไข่ในหินเลย
แกะอย่างนี้เหรอคะ
ๆชิมเลยได้ป่ะครับ
อ่ะ
ของที่นี่ค่ะใช้มือแกะ
นี่
จ้างผู้สูงอายุ
ฉันต้องแกะเบาๆเลย
วันละ
อ๋อตั้งอาชีพให้เขา
นี่คือเปลือก
เออเอากินได้เหรอ
เปลือกนี่เอาไปใส่ถุงชา
อืม
มัน
ไปชงชา
มันกลายเป็นชาไปชงชาได้
หอมเป็นกลิ่นโกโก้เลยจันนะ
อืมหอมมาก
ได้โกโก้ทุกอย่างเลย
หอมมาก
อืมหอมมาก
แค่เป็นในฟอร์มของชานี่จบแล้ว
มันจะหอม
อืม
น้ำน้ำมันคือกลิ่นโกโก้เลย
แต่ว่า
เอาส่วนไหนแก้เบาหวานเนื้อ
เนื้อ ก็ก็มี
ไม่มีค่ะ
ส่วนเปลือกของมันก็
ลองซื้อไปกินได้เลยคือแบบ
ถ้า
เหมือนโกโก้เออซื้อเลย
ถ้าเราแกะดี แกะไม่แตกอย่างนี้มันก็จะเป็นเม็ด
ไม่
ใช่เรา
เออแกะดีแกะไม่แตก
สวยมาก
มันก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้ อันนี้คือ cocoa nib
ค่ะ
อาจจะขายครึ่งกิโลห้าร้อยบาท
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
สมราคาเขา
คือว่า
กิโลก็ห้าร้อยกรัมแล้วนะ
พร้อมรับประทานแต่ว่ามันจะขมขม
แกะยากมากเลยนะเนี่ย
มันจะขมนิด
ที่มันแกะยาก
เลยค่ะ
แกะมันเป็นเม็ด
หรือบางคนก็อาจจะไปทำอีกนิดนึงให้มันมีรสชาติ แต่ถ้าถ้าได้อย่างนี้
ไหนไหมแล้วไม่รู้ว่าสัมผัส
ๆฮะ
ก็
ประโยชน์
เอาไปให้ชิมที่วิทยาลัย
ประโยชน์สูงสุดคือ
ถ่ายรูป
คือตัวนี้
เก็บภาพไหมคะ
แต่รู้เป็นหลักฐาน
เขาได้เก็บภาพ
มันคือสารฟลาโวนอยด์ซึ่งทำให้สมองโล่ง
นี่อ๋อบำรุงสมอง
ผู้สูงอายุก็ป้องกันอัลไซเมอร์
ใช่อัลไซเมอร์ถ้าพูดถึงความหนุ่มสาวก็
ช่วยไหมคะช่วยสมรรถภาพบ้างไหมคะ
มันมีคาเฟอีนใช่ไหม
ก็นักวิจัยแวก
คาเฟอีนมีนิดหน่อยแต่ว่าไม่เหมือนกาแฟ
มีแบบช่วยลดสมรรถภาพไหม
อ๋อนี่อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
อันนี้เรากินไม่ได้
พี่คุยว่ะ
ดีนะตรงนี้ไม่มีเด็กดีนะตรงนี้สิบแปดบวก
เต้เป็นราคาคุยอ่ะ
แล้วคือ
อันนี้มีเยอะจ้ะ
อันนี้
เม็ดเอาออกค่ะไม่ต้องไว้นู่น
นะ เอาไปใส่ครก
ค่ะ
หรือเอาไปบดใส่เครื่อง
เปลือกใส่
เราเห็นเครื่องแล้วใช่ไหม
เห็นค่ะ
อันนี้คือแกะเละ
ลองตำเลย
แกะยังไม่ออก
อันไหนตำคะ
ดูเด็ก
อันนี้ก็ได้้
อ่ะน้องตำไหม
แข็งมากเลยอ่ะ
อ่ะเออถ้าตำเนี่ย
เออจริงปะเนี่ยตำอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ยมันแข็งมากเลย
อ๋ออ๋อตำต่ออันนี้เลย อันนี้เขายังตำไม่เสร็จเลย
แล้วพี่
ไม่อยู่ไหนอะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีแรง
แล้วแล้วก็มีเครื่องตรงนั้นนะคะ
บอกว่า
พี่
บ้านไหนตำดัง
พี่สงสัยนิดหน่อยระหว่างไอ้ที่ตรงตำกับไอ้ตรงที่มันหมุนหมุนหมุนอยู่ที่ชงโชว์อะค่ะมันต่างกันยังไงคะ
มันแทบไม่ต่างกันแต่ว่าไอ้นั่นมันบดบดด้วยหินแรงกว่า
อ๋อ
แล้วมันบดให้เนิ่นนานกว่า
ค่ะ
แล้วทำไมมันมันไม่มีจุดอ่ะทำไมมันไม่มีจุดจบอ่ะทำไมมันหมุนตั้งแต่เช้า
เขามีเขามีแหละแต่เราไม่รู้
ทำไมเห็นมันหมุนตั้งแต่เช้าแล้วเนอะแล้วมันเปลือก
หมุนเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยนะที่เคยไปอ่านมา
หมุนไปเรื่อย
อันเนี้ยตำมันเนี้ยคือเอามาชงดื่ม
เออ
แต่ต้องตำให้จนมันออก
ได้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 
ๆตำให้จนมันออกมา
เก่ง
จนมันเยิ้มเลยอะค่ะ
อ๋อ
คือนี่คือหลัก
นี่เหรอคะ
นี่คือหลัก
เกือบละ
หลักการหลักการคือการบดอัดบดอัดบดพอมันเป็นเครื่องอย่างนั้นมันบดอัดแน่นจนกระทั่งเหนียวเยิ้มเพราะว่าตอนไปตามมาน้ำมันมันจะออก
ค่ะ
เออน้ำมันมันจะออก
ไอ้ที่เขาเป็นผงโกโก้ก็คือช่วงตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังไม่ใช่ผงนี้
กินเบาหวาน
เขาจะ
มีผลกับไตไหมคะ
เอ่ออืมไม่นะคิดว่าไม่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 
แต่ว่ามันต้องมีผมได้ค่ะถ้ามันก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่มีเรื่องเบาหวานนะคะอาจจะต้องแบบมีผลวิจัยเพิ่มเติมเออ
คราวนี้เราข้ามขั้นตอนนะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อตำมากๆแล้วเนี่ยมันจะเหนียวเยิ้มเลย
ค่ะ
เออนี่คืออะไรนี่คือต้นตอของดาร์กช็อกโกแลตเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเอาไอ้เหนียวเหนียวเยิ้มๆเนี่ยไปใส่ตู้เย็น มันก็จะแข็ง มันคือดาร์กช็อกโกแลตเมื่อมันแข็งตัว